เอ้ยสบายดีสบายดีเลยติดุสบายดีมุสิตาเพิ่งเกาะ <laughs> บ่สบายจ้ะสบายดีวันนี้เฮาสิมาเบิ่งอ่าเฮ็ดหนองกบเนาะใกล้สิสำเร็จแล้วพามุทิตามาเบิ่งหนองกบนะฉะนั้นไปเลยก่อนสิไปฝากติดตามกด Subscribe หรือติดตามแหน่เด้อไป
อันนี้ก็จะเป็นหนองกบของเราเองเนาะ อ่า ก็เกือบใกล้จะสำเร็จแล้วเนาะ นี่จะเป็นรั้วเนาะ คนของใจของเรา คนงานของเราเองเนาะ เพิ่นนี่แหละเป็นผู้คิดเนาะ คิดอยากเฮ็ด คิดอยากทำ คิดอยากสร้าง พาเฮ็ดพาสร้างเนาะ หนองนี่ก็เป็นเพิ่นออกแบบ แล้วก็เป็นผู้ขุดเองเนาะ ลงมือเองเนาะ อ่า แบบบ่นุ่งเครื่องเลยสู้ๆเพิ่นว่า <laughs> และทางในเนาะเราจะอ่าเลี้ยงกบ แต่ก็เลี้ยงปลาดุกนะ อ่า ติดตามตอนต่อไปได้เลยสำหรับมื้อนี้สบายดี บ๊ายบา
สบายดีบ๊ายบาย
ย